คุณปนัดดากิติจารุวงศ์ ผู้ดำรงตนอยู่ในบุญกุศล คุณแม่จิตแท้ก๊วยผู้กมล ดังพรพรหมที่มีความกรุณา ท่านนั้นได้ร่วมบุญซ่อมแก้วกายธรรม ท่านอุปถัมภ์งานบุญพระศาสนา ท่านมีส่วนสร้างงานสัมมนา สร้างประชาส่งเสริมให้เป็นคนดี อันงานสร้างนั้นว่าเป็นงานยาก ต้องลำบากเพราะต้องหาทีมทุนที่ แต่งานซ่อมนั้นยากกว่าเพราะต้องมี ดวงฤดีที่รักษาชาตินิยม บุญที่ได้จากการเป็นผู้ร่วมซ่อม จิตจะน้อมถ่อมตนเหมือนเจ้าอาสม มีแต่คนเคารพรักและชื่นชม สมบัติตนนั้นมีคนคอยดูแล ร่างกายนั้นจะแข็งแรงไม่เจ็บป่วย เพราะบุญช่วยอวยอยู่อย่างแยแส ชีวิตนั้นจะมีคนคอยเทคแคร์ ดูตั้งแต่เด็กจนแก่สุขแท้เอ่ย
บุญปฏิสังขรณ์แก้วกายธรรม จะหนุนนำให้เข้าถึงธรรมกาย อย่างง่ายๆสบายสบาย